สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสวนบวบเด้อสวนบวบของนี้ผักสด หรือร้านของ ผักสดของชัยภูมิเนาะอ่าอันนี้ก็พามาพบพ้อกันบ่ได้อัปเดตให้เบิ่งเลยเนาะค่ะ มาพ้อกันตอนที่มันใหญ่แล้วเนาะป่านนี้เลยทีเดียวใบใหญ่ใบงามค่ะ งามหลายก็ต้องตัดใบเด้อพี่น้องเด้อใบ เพราะว่าเพื่อมันออกลูก ออกติดดอก ออกหน่วยมา ไม่เสียดให้หน่วยบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เลยมีการตกแต่งแต่งใบออกแล้วบ่ได้พาพ้อตั้งแต่ต้นน้อยๆเบี้ยมันพุ่นเนาะ พามาเบิ่งตอนเบี้ยใหม่เบี้ยมันใหญ่แล้วนี่ละเออเอาต้นมันใหญ่แล้ว ดีงามแล้วอ่ะพามาให้เบิ่ง อัปเดตให้เบิ่งเนาะเพื่อผู้ใดเพิ่นอยากเบิ่ง อยากเลี้ยงดูวิธีการปลูกบวบนะคะ อันนี้เป็นบวบนะคะ บวบพันธุ์เขียวใหญ่นะคะ ได้พันธุ์เพิ่นมาพันธุ์ใหญ่เพิ่นมาสั่งเพิ่นมา ให้เพิ่นเอามาให้นะคะ อันนี้ลงไปบ่ฮอดสองกระป๋องดอกเด้อพี่น้องลองเบิ่งก่อนนี่ก็คือ เพิ่นปลูกมาก่อนแล้วล่ะย้ายเนาะย้ายย้ายปลูกมาก่อน นี่ก็ได้ลอง เอามาลง อยู่แปลงข้างบ้านจ้ะ อันนี้ เบิ่งนี่ หลายแถวหลายแนวอยู่ค่ะ งามหลาย มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนี่ งามคักเด้อพี่น้องเฮ็ดเป็นแถวเป็นแนวดีดีผู้ปลูกก็ได้เฮ็ดดีหลาย พู้นน่ะ พู้นตัดแต่ง เป็นแนว ข้างกับข้างสูงดีอยู่ดอก คนไทยนี่ร้อยเจ็ดสิบเด้อพี่น้อง ย่างนี่รอดซุยเลยเด้เขาทายเขาทายอยู่ดอกเออ เบิ่งเด้อนี่อันนี้ก็ลองอัปเดตให้เบิ่งมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็มื้อนี้วันที่ เก้า เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อค่ะอันนี้กำลังนี่กำลังติดหน่วยแล้วนี่ ติดหน่วยประมาณนี้ละ นี่ ติดดอกแล้วติดดอกติดหน่วยแล้ว นี่ กำลังเป็นดอกจอดอกน้อยๆแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ต้นสูงเลยทุกคุณนะขึ้นไปสุดพุ่นแล้วเดี๋ยวก็ สิลู่ ล้มเตี้ยลงมาต่ำ ไอ้นี่แหละ ผัก เขายังก็ภาษาชาวบ้านเนาะเขาเอิ้นข้างผักเออนี่แหละ เบิดกอไผ่ไปหลายแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ไปให้กำลังใจในเด้อให้ได้ราคาเด้อสมบ้างสมราคา อ่าเดี๋ยวถ้าจากไหนเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะ มื้อนี้ขอกล่าวสวัสดีค่ะ